อดีตจากฟิล์มภาพยนตร์ไม่มีวันตายกลับมาอีกแล้วครับภาพงานแต่งงานของบุตรสาวของนายเล็กกุหลาบทิพย์นี่คุณจินตนากุหลาบทิพย์นะครับ เป็นพี่สาว คู่บ่าวสาวก็คือ คุณจารีทิพย์ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณจินตนากุหลาบทิพย์เป็นลูกของคนนี้แหละครับนายเล็กกุหลาบทิพย์เจ้าของบริการกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์กรุงเทพมหานครนะครับ สมัยนั้นกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์เป็นบริการฉายหนังเป็นทั้งผู้ฉายแล้วก็เป็นทั้งผู้สร้างนะครับเป็นทั้งผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์ด้วยในยุคหนัง 16 มิลลิเมตรนะครับนี่คุณเจือนะครับนางเจือกุหลาบทิพย์ เป็นมารดานะครับมารดาของคุณจารีทิพย์นะครับเป็นภรรยาของนายเล็กกุหลาบทิพย์นะครับ พิธีรดน้ำสังนะครับ นี่คุณสิริสิริจินดาหรือคุณบรรจงเลาหะจินดานะครับผู้สร้างผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังในยุคนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ฟิล์มภาพยนตร์ม้วนนี้ถ่ายด้วยฟิล์ม 16 มิลลิเมตรความยาวประมาณ 35 นาทีทั้งม้วนนะครับแต่ว่าวันนี้ตัดมาเฉพาะภาพพิเศษนะครับคือภาพของครูสุรพลสมบัติเจริญ ครูสุรพลสมบัติเจริญนั้นเป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตนะครับเสียชีวิตเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2011 นะครับ ก็เป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะครับภายหลังจากเสียชีวิตแล้วจึงทราบว่าครูสุรพลสมบัติเจริญนั้นไม่มีภาพเคลื่อนไหวบนแผ่นฟิล์มอะไรเลยนะครับมีแต่ภาพนิ่งแล้วก็เสียงเพลงที่ทิ้งไว้ต่อมาเมื่อผมได้พบกับนายเจริญหรือมานิตกุหลาบทิพย์ซึ่งเป็นบุตรชายของนายเล็กกุหลาบทิพย์นะครับแล้วก็ได้รับมอบฟิล์มภาพยนตร์ม้วนนี้มานะครับเมื่อฉายดูเกิดความสงสัยว่าในงานแต่งงานเมื่อปี 2008 นั้นมีบุคคลซึ่งหน้าตาคล้ายกับครูสุรพลสมบัติเจริญมากนะครับเมื่อสอบถามไปยังคุณเจริญนะครับคุณเจริญก็บอกว่าครูสุรพลสมบัติเจริญนั้นมีความสนิทสนมกับบิดาของตนเองคือในเล็กกุหลาบทิพย์เป็นอย่างมากนะครับจึงได้มาร่วมงานแต่งงานของพี่สาวนะครับคนนี้เป็นพี่สาวของนายเจริญกุหลาบทิพย์นะครับและความที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์นะครับแต่งงานลูกสาวทั้งทีนายเล็กกุหลาบทิพย์คนนี้แหละครับก็ต้องถ่ายเป็นฟิล์มภาพยนตร์เก็บไว้นะครับและเมื่อครูสุรพลสมบัติเจริญซึ่งเป็นเพื่อนกันมาร่วมงานนะครับก็เลยติดภาพครูสุรพลอยู่ในฟิล์มม้วนนี้นะครับนี่คุณสิริสิริจินดานะครับหรือคุณบรรจงเลาหะจินดานะครับเดี๋ยวมาดูภาพครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับนี่แหละครับภาพครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับซึ่งได้รับการยืนยันจากแฟนเพลงครูสุรพลนะครับว่าเป็นครูสุรพลสมบัติเจริญแน่นอนนะครับก็ขึ้นไปกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับบุตรสาวของเพื่อนตัวเองนะครับ เห็นไหมครับภาพเดียวภาพประวัติศาสตร์ที่จะเห็นภาพเคลื่อนไหวของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับในแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์ไม่มีวันตายนะครับเพราะสามารถเก็บภาพของบุคคลซึ่งเสียชีวิตไปแล้วให้เรากลับมาเห็นอีกครั้งเหมือนคนมีชีวิตนะครับนี่คู่บ่าวสาวนะครับ ก็กำลังขึ้นกล่าว ขอบคุณแขกเหรื่อนะครับที่มาร่วมงานนี่คุณจารีทิพย์นะครับซึ่งเป็นลูกสาวของ นายเล็กกุหลาบทิพย์นะครับ ส่วนคนนี้ก็คือผู้กำกับผู้สร้างหนังนะครับคุณดอกดินกัญญามานนะครับก็มาร่วมงานนี้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คุณดอกดินนะครับ ก็กล่าวอวยพรนะครับ คงจะมีติดตลกมากแหละครับคงจะกล่าวยาวแล้วครับแต่ว่าฟิล์มภาพยนตร์นี้ใช้วิธีเลือกถ่ายนะครับ คนต่อมาก็คือนักร้องชื่อดังสมัยก่อนนะครับนี่ครับ นี่ภาพเมื่อปี2008นะครับ นับดูนะครับว่ากี่ปีมาแล้วนะครับ คุณมีศักดิ์นาครัตน์นะครับ วงสามศักดิ์สมัยก่อนนะครับ ก็มาร่วมงานแต่งงานของ บุตรสาวของนายเล็กกุหลาบทิพย์นะครับ ในงานก็จะมีการแสดงดนตรีนะครับมีกินเลี้ยงมีแสดงดนตรีก็เหมือนทั่วๆไปของงานแต่งงานแหละครับฟิล์มม้วนนี้ทั้งหมดจะยาวประมาณ35นาทีนะครับไม่มีเสียงนะครับ ไม่ได้บันทึกเสียงไว้นะครับเป็นการถ่าย16 มม.แบบใบ้ๆนะครับเหมือนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับที่ถ่ายติดภาพครูสุรพลสมบัติเจริญไว้ฟิล์มม้วนนี้จึงกลายเป็นม้วนประวัติศาสตร์ม้วนเดียวนะครับที่มีโอกาสบันทึกภาพเคลื่อนไหวของครูสุรพลสมบัติเจริญไว้ให้เรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ